สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ระวังลวกปากนะ <laughs> อ่ะทุกคนเป็นยังไงล่ะ เบิ้ลแท้แท้เออวันนี้หนูไม่ได้ทำอันนี้นี่หว่า เราลองทำนี่ดีกว่า จะทำมันให้ อ่ะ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  ไม่รู้อ่ะ ได้ศูนย์ได้ศูนย์อ่ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไม่มาเด่นเห็นไหมห้าห้า <laughs> ห้าห้า ลาวชุดที่หนึ่งนะครับ ไปลาวชุดที่หนึ่งกันเลยปีนี้นะทุกคน มื้อนี้บ่ได้ลงสามรัฐนะทุกคนไม่ทันนะฮะ ที่จริงไปสองหกหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าเรามีศูนย์ มีศูนย์มาจาก อ๋อ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าได้อะไร เน้นอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ นะคะ มาได้ละ ดูแล้วว่าได้อะไร มา อืม อุ๊ย เน้นอะไรดีทุกคนแป๊บนึงนะทุกคน มาเดาลาวอีกแล้ว มันเป็นมาเป็นสาวเดาอีกแล้วนะ เป็นสาวเดาอีกแล้วนะ เดาไปเรื่อยอะทุกคน ที่จริงได้สองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสองเก้าก็ได้นะคะ แต่สองหนึ่งจำเป็นจะต้องมีหนึ่งสองนะทุกคน นี่ไง มันจะเป็นหนึ่งเก้าหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ ติดไว้นิดนึงก็ยังดีนะคะทุกคน มาหกห้า หกอยู่ตรงนี้แล้วค่ะวินเอานะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ วินเอาเด้อ มันจะจับสามตัวให้จังไหนดีเนาะอ่ะ หนึ่งสองหกใช่ไหม นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าหนึ่งจองจี หนึ่งจองจีนะผม ถ้าจะเบิ้ล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกดแป๊บนึง สองสอง หกหก หนึ่งหนึ่ง ศูนย์นะแล้วก็อะไรนะแป๊บนึงนะทุกคน หนึ่งสองสี่ มานะนะ อืม นี่มียุงมาอีกแล้ว บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบยุงโว้ แต่ปัดเหนียวเลย เหนียวยุงเหนียวยุงเหนียวยุง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะทุกคน แก้วจะ อืม หนึ่งสองหกใช่ไหม หนึ่งสองเก้าไหมวัสเดว้าย <laughs> ให้เร็ว ชุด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  ชุดใด ชุดนะชุด สองหก นี่ ทุกคนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม หมูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เดา เดา รู้จักไหม เดาครับผม <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ขออภัย แก้วเดาค่ะ ลาวนี่เดาล้วนนะทุกคน ตามสูตร ตามสูตรคำการคำนวณนะจ๊ะ สูตรได้จังใดก็ไปจังสั้นแหละพี่น้องเด้อ มูเจ้าว่าศูนย์กับห้าสิยังอยู่บ่ หึ มูเจ้าว่าศูนย์ ศูนย์กับห้าสิยังอยู่บ่ มันมาขนาดนี้นะ มาอันละสองตัวคุณดา ถ้ามาก็นี่ไง ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด ว้า ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด ถ้ามาศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าอยู่ในนี้หมดแล้ว ว้าย จุนจาม ศูนย์สาม เอามามามาได้ในนี้ให้ มันจะมี แต่ว่าสองสี่หนูไม่ให้เพราะว่ามันมีสองอยู่แล้วนะคะ จะมีหนึ่งสี่สองสี่ แล้วก็หนึ่งสองค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ว่าไหม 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 ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะ